มาเริ่มต้นกันด้วยความบันเทิง on demand จาก Monomax กันก่อนเลยค่ะ
ใครที่ชอบซีรีส์จีนแนวผู้หญิงสายรุกนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ กับเรื่องนี้ Begin Again เผลอใจรักคุณสามี
Begin Again เผลอใจรักคุณสามี เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องราวของลู่ฟางหนิง ผู้บริหารสาวไฟแรง ที่ทั้งสวยและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถ ถูกกดดันจากที่บ้านให้รีบแต่งงานและมีครอบครัวภายใน 1 ปีค่ะ
ในช่วงเวลาที่กำลังปวดหัวกับเดิมพันนี้ เธอก็ได้พบกับหลิงลุ่ยศัลยแพทย์สุดหล่อ ผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะมาเป็นสามีของเธอ ลู่ฟางหนิงจึงต้องงัดทุกวิธีเพื่อให้เขายอมแต่งงานกับเธอให้ได้ค่ะ
สามารถรับชมกันได้ที่ Monomax Original Content เจ้าเดียวในไทยเต็มอิ่มทุกอารมณ์ ทั้งหนังและซีรีส์ แถมมีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษค่ะ เพียง 250 บาทต่อเดือน คนรักความบันเทิงต้องรีบสมัครกันเข้ามาแล้วค่ะ
ไปต่อกันด้วยซีรีส์สุดระทึกขวัญจาก HBO Go กันค่ะ กับเรื่องนี้ 30 Coins เหรียญบาปต้องอาถรรพ์
30 Coins เหรียญบาปต้องอาถรรพ์เป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญ เล่าถึงคุณพ่อเวอร์การาบาทหลวงที่ถูกเนรเทศไปยังชนบทแห่งหนึ่งของสเปน ซึ่งมีสาเหตุประหลาดทำให้คุณพ่อเวอร์การาต้องเผชิญกับอำนาจชั่วร้าย สิ่งเดียวที่เขาจะหลุดพ้นได้ก็คือเหรียญทั้ง 30 เหรียญที่อยู่ใจกลางการกบฏสมรู้ร่วมคิดระดับโลกค่ะ
พิเศษสำหรับลูกค้าสาว BB กิกะทีวีสามารถรับชม HBO Go และ Monomax ได้เลยค่ะ เพราะว่ารวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว
ไปต่อกันด้วยความบันเทิงเข้าช่อง MONO29 กันค่ะ กับ Chappie จักรกลเปลี่ยนโลกค่ะ
Chappie จักรกลเปลี่ยนโลกเป็นหนังแอคชั่นที่เล่าเรื่องราวของโลกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของหุ่นยนต์ตำรวจที่เรียกว่าสเกลต่อมาดีออนวิลสันผู้สร้าง Chappie หุ่นยนต์ตัวแรกที่มีความรู้สึกนึกคิด แต่วินเซนต์มัวกลับมองว่า Chappie คือหายนะของโลก เขาต้องการที่จะกำจัดมัน ทางเดียวที่ Chappie จะรอดได้นั้นก็คือการต่อสู้ค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยหนังใหม่เข้าโรงประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ
가자. 우리가 원래 있던 곳으로. 좋아, 이미 이 비금을 빠져나가 보자고.
It's like a rumble from the core of the earth.
You lied to me, Alfred.
We all have our scars, Bruce. You're still awake.
เช็ครอบเช็คโรงได้ที่แอปพลิเคชันเมเจอร์นะคะ
วันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วก่อนจะจากกันไปมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเช่นเคย วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ